ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันกับช่องป้ายยา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมได้รับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ จากทางแบรนด์ OSUKA นะครับมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับที่คนละรุ่นกับรุ่นที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนั้นจะเป็นรุ่นที่สามารถปรับตัว แรงดัน pressure ได้นะครับในการไปใช้งานนะครับสามระดับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ไม่สามารถปรับแรงดันในการฉีดน้ำได้นะครับ จะเป็นรุ่นที่แบบแรงฉีดอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาร์นะครับที่สามารถใช้ไปล้างรถล้างแอร์ฉีดล้างพื้นได้สบายนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดน้ำของ OSUKA นะครับรหัสรุ่น OCPW หกศูนย์หก M หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับอยู่ สิบ อย่างนะครับที่เขาจัดมาให้ในชุดนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าแรงฉีดสูงนะครับล้างได้หมดนะครับทั้งล้างแอร์ล้างรถล้างพื้นนะครับสูงสุดที่ ห้าสิบห้า บาร์นะครับแล้วก็แบตทนนะครับใช้ได้นานสามารถล้างรถได้สองคันล้างแอร์ได้สามตัวนะครับหรือใช้งานได้ประมาณ สามสิบ นาทีบวกนะครับแล้วก็เรื่องความปลอดภัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับที่ใช้แบตเตอรี่นะครับก็จะไม่มีกระแสไฟเข้ามาที่ตัว เครื่องฉีดน้ำนะครับก็จะทำให้การใช้งานนะครับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับในการไปฉีดล้างพื้นล้างรถนะครับเพราะว่าจะไม่ต้องโดนไฟ ช็อตไฟดูดนะครับในการใช้งานนะครับเพราะมันเป็นการใช้แบตเตอรี่นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ปลอดภัยนะครับในการไปใช้งานของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หลังกล่องกันคร่าวๆนะครับว่าเขามีสเปคยังไงบ้างนะครับสำหรับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแรงดันนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาร์นะครับแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดไปเทียบกับตัวที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม บาร์นะครับแล้วก็แบตนะครับอึดสามารถใช้ได้นานนะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวซีรีส์แบตตัวใหม่ด้วยนะครับก็จะเป็นตัว Aqua Guard นะครับที่สามารถกันน้ำได้นะครับในการใช้งานซึ่งมันต่างกับตัวแบตเตอรี่ที่เป็น Multi Power Plus ตัว Multi Power Plus ที่สามารถเช็คแบตเตอรี่ได้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือจะมีรูระบายอากาศนะครับคือแบตของ OSUKA นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีรูระบายอากาศด้านใต้นะครับเพื่อระบายความร้อนในการใช้งานนะครับแต่ว่าตัวรุ่นของเครื่องฉีดน้ำที่ใช้สำหรับเครื่องฉีดน้ำนะครับเขาเน้นย้ำมาว่าให้ใช้พยายามใช้เป็นตัว Aqua Guard นะครับที่สามารถกันน้ำได้หรือจะเป็นตัวแบตเตอรี่ สี่ แอมป์รุ่นเก่านะครับที่ ยังไม่มีรูระบายอากาศตัวนั้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าตัวแบตที่มีรูระบายอากาศด้านใต้นะครับสามารถใช้กับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้ได้ไหมก็สามารถเสียบใช้งานได้ครับแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับไม่เอาไปวางตรงบริเวณที่มีพื้นเปียกนะครับที่จะทำให้น้ำมันเข้าไปในตัวแบตเตอรี่ได้นะครับก็ระวังระวังด้วยนะครับเรื่องนี้ถ้าจะให้ดีก็ใช้กับตัวซีรีส์แบตตัวนี้ดีกว่านะครับตัว Aqua แล้วก็มีความแรงนะครับที่ห้าสิบห้าบาร์นะครับไม่สามารถปรับระดับได้นะครับแล้วก็มีความอัตราการไหลของน้ำสูงสุดนะครับที่ สามจุดแปด ลิตรต่อนาทีนะครับใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับของ OSUKA นะครับน้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง กิโลกรัมแล้วก็น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด กิโลกรัมครับต่อไปเราก็จะมาดูที่ตัวเครื่องฉีดน้ำกันเลยนะครับที่อยู่ในกล่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์คร่าวๆนะครับที่ให้มาในเซตของตัวเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับสายยางนะครับยาวประมาณห้าเมตรนะครับแล้วก็ตัวฟิลเตอร์นะครับในการกรองเศษกรองฝุ่นนะครับในการใช้งานแล้วก็เป็นตัวสวมเร็วนะครับที่เสียบกับตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีตัวถังพ่นโฟมนะครับมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวฉีดที่สามารถปรับความแรงของตัวมันไม่เชิงว่าความแรงครับจะเป็นตัวฟุ้งนะครับฟุ้งกระจายหรือแบบจะให้ตัวน้ำมันพุ่งตรงนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับตัวนี้แค่กดเข้าไปแล้วก็หมุนซ้ายกลับออกมานะครับ ตัวนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็มีตัวกิฟนะครับในการเอาไปเสียบที่ขอบถังนะครับแล้วก็จะสามารถเอาสายยางนะครับมาใส่ที่ตัวที่ล็อกสายยางตัวนี้ได้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวฟิลเตอร์นะครับมันลอยขึ้นมาจากตัว ใต้น้ำนะครับจะทำให้ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาใช้งานได้นะแล้วก็มีอะแดปเตอร์ให้หนึ่งตัวนะครับตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ รุ่น ปกตินะครับที่สามารถใช้งานชาร์จได้ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ก็อาจจะเต็มช้าหน่อยถ้าเกิดใครที่มีที่ชาร์จ สี่ แอมป์นะครับตัวนั้นจะมากับในชุดของตัวบล็อกกระแทกนะครับ โอ เอส ไอ ดี นะครับห้าสอง ห้าสองศูนย์นะครับตัวนั้นจะมาพร้อมกับที่ชาร์จ สี่ แอมป์นะครับส่วนมากผมจะใช้ที่ชาร์จตัวนั้นนะครับเป็นตัวหลักในการชาร์จแบตเตอรี่ที่มีความจุสูงๆนะครับเพราะมันจะทำให้เต็มได้ไวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นด้ามต่อนะครับเพิ่มความยาวในการใช้งานนะครับเผื่อเราไปใช้ล้างรถนะครับก็ใช้ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะไปฉีดล้างพื้นที่ที่แบบเป็นซอกเป็นมุมนะครับแล้วก็ต้องใช้ข้อต่อในการยื่นไปใช้งานให้ถึงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะแถมเป็นที่ล็อกสายที่รัดสายยางให้ครับห่วงรัดสายยางมาให้อยู่สองตัวนะครับเพื่อเราจะนำไปเสียบใส่กับตัวก๊อกน้ำนะครับเพราะว่ารุ่นนี้สามารถเสียบใส่ตัวก๊อกน้ำได้นะครับในการใช้งานแล้วก็หรือจะใช้กับตัวสายยางแล้วก็ดูดน้ำในถังน้ำก็ได้เช่นกันนะครับก็ให้ทุกคนไปเลือกใช้กันเอานะครับแต่ว่าปกติแล้วผมก็จะใช้กับตัวสายยางดูดในถังเอานะครับไม่ได้ไปต่อตรงกับตัวก๊อกนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันนิดนึงครับ ว่าเผื่อเขามีอะไรให้ดูนะครับในการเตือนในการใช้งาน ตัวนี้เขาก็บอกว่าให้ใช้กับตัวแบตเตอรี่ที่มีขนาด สี่ แอมป์ขึ้นไปนะครับ อย่าใช้ที่ต่ำกว่าสองแอมป์ตัว สี่ แอมป์นะครับ ก็จะทำให้ตัวมอเตอร์มีปัญหาได้นะครับ ตัวเครื่องมีปัญหาได้ก็ระมัดระวังกันนะครับ ในการนำไปใช้งานกับแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดไปใช้กับ สอง แอมป์มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอกครับ ก็พยายามใช้กับ สี่ แอมป์ ห้า แอมป์อะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ของโอซากะนะครับจะสามารถไปลงทะเบียนรับประกันได้นะครับ ทั้งหมด หก เดือนนะครับ ทั้งตัวแบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่นะครับเนี่ยครับสามารถสแกนได้แล้วก็ตัวเครื่องมือนะครับ หรือเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับ ก็ไปลงทะเบียนรับประกันกันได้นะครับ มีประกันให้ทั้งหมด หก เดือนจากทางโอซูกะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตตัวนี้ก็จะเป็นแบตตัวใหม่นะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือเป็นรุ่น Aqua Guard นะครับที่จะไม่มีรูระบายอากาศด้านใต้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับจะเป็นขีดๆไว้เฉยๆนะครับ เป็นรูปแต่ก็สามารถเช็คระดับแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะครับตัวนี้ เช็คระดับแบตเตอรี่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ดีนะครับตัวนี้ ถ้าเกิดใครใช้เครื่องฉีดน้ำนะครับ ก็แนะนำใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ในการใช้งานก็คือซื้อมาพร้อมกับชุดเครื่องฉีดน้ำเลยครับ จริงๆตัวนี้ผมก็ได้ไปลองมาแล้วครับ ก็เลยมีคราบน้ำนิดหน่อยนะครับ ในการนำไปใช้งานอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในวิธีการใส่ตัวข้อต่อ ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนผมได้มาแรกๆผมก็ใส่เข้าไปแล้วผมก็หาวิธีถอดอยู่ว่าทำไมมันถอดไม่ได้นะครับ คือวิธีการใส่นะครับ ให้เราใส่เข้าไปอ่ามันจะมีมุมให้เสียบเข้าได้นะครับ พอเสียบเข้าได้ปุ๊บเสียบเข้าได้ปุ๊บให้เราหมุนไปที่ด้านขวานะครับ เสียบเข้าไปลึกๆ มันจะเด้งเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับนะอันนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ดันเข้าไปแล้วก็หมุนขึ้นนะครับ หมุนไปด้านขวานะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นการใส่แบบแน่นนะครับ ล็อกอยู่แล้ว เวลาเราจะถอดนะครับ เราก็แค่กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถถอดได้นะครับ ตอนผมได้มาแรกๆผมก็พยายามดึงออกอย่างเดียวเลยครับมันก็ไม่ออก มันต้องหมุนด้วยนะครับ โอเค อันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือหัวฉีด เราจะสามารถเอาตัวนี้มาต่อตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่แบบสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมาะกับการล้างแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการทดสอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ อยากให้ทุกคนรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะว่ามีผมมีเรื่องที่จะอยากแนะนำทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการทดสอบเครื่องฉีดน้ำตัวนี้กันเลยครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาลองทดสอบกันนะครับ ในการทดสอบล้างรถของตัวเครื่องฉีดน้ำโอซุกะรุ่นนี้นะครับเอ่อ OCPW หกศูนย์หก นะครับ แรงดัน ห้าสิบห้า บาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในการดูดน้ำจากถังนะครับ ใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีตัวกิ๊บล็อกขอบถังนะครับสำหรับจับสายยางนะครับ ไม่ให้ตัวตัวกรองนะครับ มันลอยขึ้นมานะครับ ก็คือน้ำเราก็ที่ผมเอามาใช้นะครับ ก็จะมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวกรองนะครับ ช่วยให้ตัวหัวหัวฉีดเรามันไม่ตันครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับในการดูดน้ำในการเริ่มที่จะใช้เครื่องเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูการล้างรถกันครับว่าจะล้างได้ดีขนาดไหนนะครับในความแรงระดับห้าสิบห้าบาร์ตัวนี้ครับในสำหรับของรุ่นนี้ครับ
Dangerous times don't fly too high. It's sure to keep the ground in sight.
ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูระยะไกลของเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับว่าจะยิงได้ไกลขนาดไหนนะครับ ฉีดจนถึงท้ายคันเลยนะครับแต่ว่าความแรงอาจจะลดลงตามระยะทางนะครับก็ต้องพยายามฉีดตรงบริเวณที่คราบมันฝังแน่นนะครับด้วยระยะที่ค่อนข้างใกล้นะครับจะทำให้ตัวคราบนั้นมันออกได้นะครับแต่ว่าเราก็จะมาถูอีกทีหนึ่งอยู่ดีนะครับในการล้างรถนะครับ ต่อไปในการฉีดโฟมนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวตัวที่ฉีดโฟมนะครับที่เขามีมาให้ในชุดนะครับเดี๋ยวเรามาลองฉีดโฟมกันครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูครับลองดูไปพร้อมๆกันครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding.
หลังจากที่ทุกคนได้ไปรับชมนะครับคลิปการทดสอบมานะครับที่ผมได้ไปลองจริงๆนะครับก็เป็นการล้างรถนะครับแล้วก็มีล้างแอร์นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนล้างนะครับว่ามันค่อนข้างจะจับกล้องยากนะครับตอนนั้นแต่ว่าก็ถ่ายตอนเอ่อที่ล้างเสร็จมาให้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นการฉีดล้างตัวแผงแอร์นะครับคอยเย็นแบบตรงๆนะครับตรงภายด้านหน้าของตัว ตัวแอร์นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถฉีดกับฉีดตรงด้านหลังได้นะครับมันจะมีแผงคอยล์เย็นด้านหลังอยู่นิดหน่อยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดจะล้างตรงจุดนั้นนะครับมันต้องเป็นหัวที่แบบปรับองศาได้นะครับจะเหมาะกับงานล้างแอร์นะครับแล้วเราก็ต้องฉีดเข้าไปด้านใต้ของตัว แผงคอยล์เย็นนะครับเพื่อฉีดไล่ฝุ่นอะไรออกมาอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้มันไม่สามารถทำได้นะครับแต่สามารถถามว่าล้างแอร์ได้ไหมมันล้างได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าล้างได้ล้างแอร์ได้ความสะอาดก็จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันมีบางซอกที่มันเข้าไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับตัวเครื่องฉีดน้ำตัวนี้แต่ก็ยังสามารถล้างได้นะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาผมล้างแอร์ที่อยู่ในบ้านไปแล้วทั้งหมดห้าตัวนะครับสำหรับตัวแผงคอยล์เย็นนะครับที่ใช้เครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับมันก็ล้างก็ยังดีกว่าไม่ล้างนะครับสำหรับฉีดล้างฝุ่นที่มันอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะหนักที่สุดแล้วผมว่าแต่ก็ล้างออกมาได้นะครับแล้วก็เอาไปฉีดล้างรถนี้สิ่งที่ผมพอใจมากที่สุดนะครับคือตัวนี้แหละครับตัวถังพ่นโฟมนะครับของ โอซูกะนะครับตัวนี้ เป็นการฉีดโฟมที่ค่อนข้างจะ มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับผมบอกเลยว่าผมมีถังพ่นโฟมตัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นการปั๊มมือนะครับฉีดแล้วยังไม่ดีเท่ากับตัวนี้นะครับที่ผมมีนะครับ ตัวนี้คือพ่นโฟมได้หนามากครับผมผสมอัตราส่วนไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็คืออย่างละครึ่งเลยครับน้ำยาครึ่งขวดน้ำครึ่งขวดนะครับก็พ่นได้รอบคันนะครับซีกหนึ่งก็พ่นได้ประมาณครึ่ง ครึ่งกระป๋องนี่แหละครับแล้วก็เลยครึ่งหนึ่งผมก็ไปพ่นอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถใช้งานได้ทั้งคันนะครับก็ไม่ได้แบบฉีดแบบฟุ่มเฟือยออกไปนะครับสำหรับตัวน้ำยาถือว่าสามารถฉีดได้รอบคันนะครับสำหรับตัวกระปุกหนึ่งนี้นะครับตัวนี้ก็เอาไว้ล้างรถนะครับ ล้างรถ ล้างพื้นนะครับล้างพื้นผมก็ได้ทดสอบล้างพื้นอยู่ก็ ใช้ได้ดีนะครับแต่ที่ผมชอบมากก็คือตัวพ่นโฟมนี่แหละครับคือโอเคที่สุดแล้วครับพ่นพ่นโฟมได้หนามากสำหรับการล้างรถนะครับแล้วก็ การนำไป ฉีดรดน้ำต้นไม้ก็ได้เช่นกันนะครับเช่นกันนะครับตัวนี้บางทีก็ผมก็จะไปใช้ตัวเครื่องฉีดน้ำนะครับพ่นปุ๋ยบริเวณในสวนนะครับพ่นปุ๋ยให้สารอาหารเข้ากับกับใบพืชนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องราคาของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ สำหรับรุ่น OCPW หกศูนย์หก M หนึ่ง นะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่ แอมป์นะครับเป็นรุ่น Aqua Guard นะครับในซีรีส์ของเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับที่ใช้กับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับราคาเครื่องเปล่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละครับประมาณนี้แล้วก็ราคาครบชุดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ประหยัดลงมากว่าตัวรุ่น หกศูนย์เจ็ด นะครับตัวนั้นจะเป็นรุ่นที่แรงดันที่สูงขึ้นนะครับเป็นหกสิบ บาร์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ในกล่องครบเซตเยอะแยะมากมายนะครับทั้งเป็นหัวฉีดปรับระดับได้นะครับตัวนั้นถ้าเกิดใครสนใจรุ่นไหนนะครับก็ลองเข้าไปดูที่ลิงก์การสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบไว้ที่ใต้ description นะครับก็ลองเข้าไปเลือกกันได้นะครับแต่ผมว่าสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในการใช้งานต่างๆนะครับล้างแอร์ก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบบที่ผมได้บอกไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับในการเข้ามารับชมคลิปของเรานะครับ แล้วก็ เปิดแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ